วันนี้นะคะเป็นไงบ้าง กัน
อ่ะสวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะมามีเองนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินของเรนโบว์กันนะคะ
อ่าเราจะมากินกันเออเฮ้ย why I'm sorry <laughs> โอเคค่ะ
และเรา ก็มีน้อง แล้วเราก็จะมีน้องตัวนี้มาด้วยนะคะมาเชลา
อ่าอันนี้ระวังไม้เราไปแล้วนะ อ่า
แล้วคราวนี้เราก็ซื้อ
จูกู
ขนมมาแล้วเต้
เด้นอ่ะเดี๋ยวระวังน้ำอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
สวยมากเลยนะคะทุกคน
โอเค
วันนี้หมามีอาจจะกินมากินด้วยนะคะ
อ่ะ วันนี้ อ่า วันนี้เราจะมากินคลิปกินกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะกินอันไหนอันแรกดีคะ
อืมพี่สกายขอกินอันนี้ก่อนอันแรก
อันนี้คือ หยิบให้คุณดูดูหน่อยค่ะ
ไข่มุกนะคะ
อ่าหยิบหยิบเข้าไปใกล้ๆอย่า อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะคะอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูให้ค่ะ อันนี้เป็นคลิปกินคลิปแรกของเรามันก็จะงงๆนิดนึง
<laughs>
อ้าวกินให้ดูเลย อ่าเรามากินที่สวนเรานะคะเอาเป็นไงคะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อืมนี่นะคะเป็นหน้าตา ขนมที่เราจะกินวันนี้ โอเค ไปกับพี่สกายคนเดียวไปเลย แบบไหมคะ โอเค อ่ะกินเลย
นี่ค่ะ
ต่อไปจะกินอะไรคะ
จะจะกินเลยค่ะอันนี
จะกินอันนี้ใช่ไหมคะ
้
ได้เลยมา
ใช่ค่ะเป็นองุ่นเขาจะให้หลอดตุดมาด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวมามี อ่า เดี๋ยวมามีจะช่วยแกะให้
เออค่ะแต่ไม่ได้แกะได้เลยทีเดียว
อ่ะแกะได้ไหม
<laughs>
อ่ะพี่สกายแกะเลย
โอ้เอาอันนี้วางไว้ตรงก่อน
ค่ะ วันนี้เราออกมาทานกันอยู่ที่ไหนคะ สวนหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะแบบมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ
นิดหน่อยนะคะ
ทุกคนก็อาจจะต้องอดทนนิดนึง
อดทนนิดนึงนะ
ให้เย้ย กระเด็น วันนี้ก็จะจับกล้องครั้งแรกนะคะ
แกะได้แล้วค่ะทุกคน
ไม่ได้ อ่าจิ้มเลย อ่ะ เปลี่ยนล็อก ค่ะขอบคุณค่ะ แกะอันนี้เลยไหมคะ
อืม เขาให้มาทำอะไรเหรอคะ
อันไหนคะ
หลอดอันนี้
เอาไว้ใส่อย่างนี้ค่ะ อึ๊บ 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 อ่า ไว้ดูดได้แล้วค่ะเนี่ย
<laughs>
อ่ะกินเลย อันไหนคะพี่สกายจะกินอันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
น้องจะกินอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฉีกให้ อึ๊บ อ่ะ ทานเลย
อ๋อยังเหลือ
อันนี้เป็นยังไงคะ เป็นเจลลี่เหรอคะ
อืม อืม
อร่อยไหมคะ เยี่ยมไปเลยเหรอคะ <laughs> ว้า หมดอันเลยค่ะ <laughs> เอาไหนต่อดีคะ
แล้วค่ะ
หมอเคี้ยวก่อนนะคะ
ห้ามดูดอันนี้มาก
ได้เลยค่ะ หยุดหมดเลย น้องอาจจะยังกินไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่าเขาอาจจะหวานเกินไปนะคะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆกินไป อ่ะ ต่อไปอันไหนคะ หนูจะกินไหนคะ
ต่อไปอันนี้ค่ะ
โอเค อ่ะ แกะเลย มามีเปิดได้ไหม
เอ๊ะ ไม่ออกค่ะ
ไม่ออก เอามาไม่ช่วย ชุบ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราดึงออก ปึ๊บ
เราต้องใช้นิ้วมาขึ้น
กระดันขึ้น อ่า นิ้วดันขึ้นให้ดู คนดูทำไงคะ อืม นี่รสชาติอะไรคะ
รสชาติโค้กค่ะ
<laughs> วันนี้เราก็จะกินหลากหลายรสชาตินิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ยำนี่เลย
มันดูอร่อยนะคะทุกคน
ข้างนอกก็จะมีเสียงเยอะแยะนิดนึงนะ
จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ
อันนี้อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อ่ะ อิ่มแล้วก็ปิดฝาไว้ มันยังเก็บไว้กินครั้งหน้าได้นะคะทุกคน แต่มามีไม่แนะนำให้เก็บไว้นานนะ โอเคอ่ะ
อืมมันจะหมดอายุก่อนนะ
อ่ะมันจะหมดอาวุธก่อน อ่ะ ต่อไปค่ะ อันไหนดี
ต่อไปอันนี้
อันนี้อีกแล้ว อันนี้รสชาติอะไรคะ
รสชาติแอปเปิ้ล
แอปเปิล แกะฉีก
<laughs> วันนี้จะอาจจะมีน้องเรนโบว์ไดกับเดอะบอดี้มาดูด้วยนะคะแล้วก็รวมหมีเคเลไปด้วย
อืม อืม
<laughs> พี่สกายอาจจะบีบนิดหน่อยนะ มันไม่ขึ้น
ไหนกินให้ดูซิ
ต้องบีบจากข้างล่างค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาจากล่างขึ้นมาข้างบน ว้าว <laughs> เป็นพระเลยนะคะ โอเค ได้แล้วได้แล้ว อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
<laughs> เรียบร้อยกินเจลลี่นะคะ
หมดแล้วค่ะ
อ่าหมดแล้ว โอเค อะไรต่อไปดีคะ ยุงกัดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเอายามาทาให้ค่ะ อยู่ในสวนหน้าบ้านนะคะ ยุงเยอะมากเลย ข้างบ้านไม่ใช่หน้าบ้าน อะไรต่อคะ
นี่ค่ะ
อ่า อันนี้รสชาติอะไรคะ
รสชาติ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่น่ากินมาก
อืม
มันอาจจะคันนิดหน่อยค่ะ
<laughs> เอาหกเอาหกแล้ว <laughs> อ่า ต้องจับข้างบนไว้ด้วย ถึงจะบีบตูดข้างล่างก็ต้องจับข้างบนไว้ค่ะ เอาเข้าปากเลย ว้าว แล้วก็ดูด นั่นไงหมดเกลี้ยง <laughs> อะไรดีดีคะ
อืม มันอ่านแล้วจังเลย อืม
<laughs>
ต่อไปก็
อ่า เป็นอะไรคะ ตัวนี้มันเป็นคืออะไรคะ
คือเยลลี่ค่ะ
อ่า เยลลี่นะคะ อ่ะ ชิมให้ดูเลยค่ะ งำ <laughs> เป็นไงคะ รสดี รสนี้ดีไหมคะ อืม
วันนี้พี่สกายอาจจะโดนยุงกัดนิดหน่อย
อ่า แต่มีไปเอายามาทาให้
ครั้งแรกเลยนะคะ
รอบหน้าหม่ามีอาจจะต้อง อันนี้เป็นรสอะไรคะ
เป็นรส
มะม่วง แมง แมงอะไรคะ
มะ
มะม่วงภาษาอ่า
แมงโก้
mango โอเค อ่า อยู่หน้าบ้านนะคะ มันก็จะแบบมี อยู่ในใกล้ป่าเนาะ สงสัยต้องไปเอาต้นที่มันแบบปลูกไล่ยุงมาปลูกดูแล้ว ค่ะ ทานเลยค่ะ แมงโก้เป็นไงคะรสชาติ
แมงโก้อร่อยมากค่ะ
<laughs> แมงโก้อร่อยมากเลยเหรอคะ
แต่บางอันแต่บางอันมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
<laughs> ดูเข้าไปดูเข้าไป อืม อุ๊ยมีอะไรโผล่กินเยอะ
อืม
<laughs> ไปค่ะทิ้งให้ค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> มาค่ะทิ้งให้ค่ะ โอเค หวานสุดๆไปเลยไหมคะวันนี้ โดนใจไหมคะ อ่าต่อมาค่ะ อุ้ยเจลลี่หล่น <laughs> ไหนโชว์ซิโชว์ซิเอาเอาเอาโชว์ให้ดูซิเอาเอาต่ำลงมาหน่อยนึงมันสูงไป โอเค อ่ากินอะไรต่อดีคะ
อืม ขอเกมอันนี้
อ่าคืออะไรคะโชว์โชว์ให้คนดูใกล้ๆ
ไข่มุก
ให้คนดูกันดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่เอาเข้าปากไปงาม อุ้ยละลายละลายอากาศข้างนอกมันร้อน ละลายติดมือเลยเหรอคะ <laughs> อร่อยไหมคะยังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่นะ อ่ากินหมดไปเยอะมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีแอบลองชิมหน่อยนะ อือหือ แบบว่า ชาไข่มุกมากๆติดฟันไหมคะ ไหนเป็นไงติดฟันยังไงเหงื่อ
ไม่เอา กินน้ำไปก่อนนะคะ
<laughs> อ่าตอนนี้เยลลี่ที่เสียบไม้ก็เริ่มปิออกแล้วนะคะ <laughs> ครั้งหน้าต้องใช้ไม้เล็กกว่านี้หน่อย <laughs> อ่ะกินตีไหนก่อน
อยากกิน
ติดฟันเหรอคะ <laughs> ออกไหมคะ โอเค อ่ะต่อไปค่ะ เอาไหนดีคะ น้ำเลยค่ะ เช็ดมือได้นะคะ อืมอ่ะต่อไปไหนคะ
อืม
อันนี้อีกครั้งหนึ่งเหรอคะ โอเค กลับมาที่จุ๊บจุ๊บอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะแอบพี่สกายกินอันนี้
อันนี้พี่สกายกินไม่ไหวนะคะ มันเปรี้ยว
อืม เปรี้ยวจริงๆของคน ยัมมี่ไหมคะ
ยังไม่หมดเลยค่ะ แล้วเราไม่ไม่เอามือเข้าไปมันก็จะหด
มันก็จะร่วงลงไปข้างล่าง
ใช่
โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้กินแล้วนะคะเนี่ย
เออมันก็จะละลายไปนะ
<laughs> ไข่มุกละลาย เงี้ยว โอ้ โอ้ เละ เละเลย เฮ้ยมันร้อนจนไข่มุกละลายค่ะทุกคน อืม เอามือเช็ดผ้าข้างๆได้ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาวางเอามือเช็ดเลย อ่า โอเคค่ะ ทุกคนคะ ก่อนที่จะให้น้องกินขนมอย่างนี้ได้นะคะ หม่ามีก็พากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบทานเบรกนะคะ อาหารว่างของเขานะ ปกติไม่ได้ให้กินเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้เขาอยากถ่ายคลิปเองใช่ไหมคะ ได้อยากถ่ายเอง หม่ามีก็เลยพาไปซื้อนะคะ ไม่ได้บังคับกันนะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ กุลสตรีนั่งท่าไหนก่อน
มามีคะ
<laughs> ว้าวยุงกัด
มีตุ่มเริ่มใหญ่ขึ้นไปแล้ว
ค่ะ ยาแล้ว ยุงยุงไม่ใช่แมงวัน แมง <laughs> วันมากันเต็มเลย <laughs> หลังจากที่อันดาไม่ได้ทำคลิปนานใช่ไหมคะ ก็จะกลับมาทำคลิปนี้อันดานะ อีกรอบหนึ่งนะ ก็ฝากติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของเราด้วยนะ
ใช
ค่ะ
่
ในช่อง YouTube ว่า Anda is World นะคะ เดี๋ยวหมามีจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ กับอีกอันนึงคือช่อง Facebook ของเราก็คือ รัฐพิพรนะคะ เป็นช่องของหมามีเองนะ โอเค เดี๋ยวหมามีจะไปวางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวหมามีจะทำตัวขึ้นข้างใต้ไว้ให้นะอ่ะต่อมากินอะไรดีคะ <laughs> ไม่ใช่ยุงค่ะ
ไปค่ะเลย
ไม่ใช่ยุง ดูให้อยู่
เรียงวันแล้วก็มันเกาะแขนด้วยนะ
<laughs> โอ้ย
อื
<laughs>
มมาเรียนมามาย่าปากกาบีเรียกไก
อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปจะทานอะไรคะ
มีไกอะไรไป
อ่ะ ข้างบ้านก็คือทำกับข้าวแล้วหนึ่ง <laughs> อะไรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมามีจะช่วยพี่สกายกินด้วยนะคะ ไปแล้วงำงำนี่งำงำงำนี่งำงำพี่สกายกินเปรี้ยวไม่ไหวนี่แมวอืมอันนี้ไหวไหมจะได้ช่วยไม่ไหวเหรอ นี่สีเพอร์เพลเอาปะพี่สกายเอาสีไหนอืมต่อไปนี้ต้นคริสต์มาสโอเคเหมานะคะ งามต่อค่ะ พี่ตะกายกินอะไรคะพอแล้วค่ะนั้นมากินทีหลังค่ะ กินกินยืดให้หมดค่ะ เอาสีอะไรก่อนคะ
แดง
อืมเอาสีแดง
มาไม่เอาสีเขียว
อ่ามันไม่สีเขียวสีเขียวมาให้มันมือน้ำขึ้นค่ะ ชน ชน จิ้งโอเค
ไม่ใช่วันมาก่อน
<laughs>
พี่สาก็ถูก
แล้วอันนี้พี่สกายอันไหนคะ
อันนี้ให้หมอไหม
แล้วเอาพี่สกายไหนคะ ไม่เอาสักสีเลยเหรอคะ เอาสีนี้นะ โอเค อ่ะยื่นสีส้มมาให้แบบนี้ อืมเอาแล้วนะคะทุกคน
ปัดนะ
เป็นของมัมมี่แล้ว
กายมีส่งไงนะคะทุกคน
อืม โอเค แล้วก็เรียกประชุมน้องหมีนะคะ ติ๊งนิง เราตุ๊กตาวี เราตุ๊กตู เราตุ๊กตีนะโฟกัสพี่สกายหน่อย อ่ะแต่พี่สกายนะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ อ่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะลูก
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้กินอะไรก็บอกกันมานะคะ วันนี้อร่อยมากไหมคะ
ถ้าวันนี้อยากถ้าวันไหนอยากคอมเมนต์มาให้กินสีอะไรก็บอกมาได้เลย
<laughs> นี่เสียงนักพากย์นะคะทุกคน บ๊ายบายทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ